สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคลิปเรื่อง คำกล่าวของขงจื๊อ ขงจื๊อเคยกล่าวไว้เมื่อ สองพัน ปีก่อนว่า คนฉลาดและขยันควรส่งเสริมให้เป็นแม่ทัพ คนฉลาดและขี้เกียจควรเลี้ยงไว้เป็นทหารฝ่ายเสนาธิการวางแผนอยู่เบื้องหลัง คนโง่และขี้เกียจเก็บไว้ใช้สอยทำงานตามคำสั่งก็พอไหว แต่ถ้าเจอคนโง่และขยันต้องเอาไปตัดหัวทิ้งทันที เพราะจะทำให้งานเสียและก่อความเดือดร้อนไม่รู้จบ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนฉลาดหรือโง่ การขยันแบบไม่รู้เวล่ำเวลา ขยันทำสิ่งผิดๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ดีแต่สร้างความเสียหายมากกว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆ เริ่มตั้งแต่วันนี้ก็ยังไม่สายค่ะ เลิกสักทีวัฒนธรรมการทำงานแบบขยันผิดที่ผิดเวลา เหตุผลที่ดีที่คนเราไม่ควรขยันแบบผิดๆคือ ประการที่หนึ่ง การขยันทำงานที่เน้นแต่ปริมาณ โดยไม่ใช้สมอง ไม่มีทางทำให้ได้งานดีมีคุณภาพ ลองเปลี่ยนวิธีการทำงานสมัย คิดให้ถี่ถ้วนก่อนลงมือทำ และจัดลำดับความสำคัญให้เป็น เชื่อสิคะว่างานจะเสร็จเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะ แถมยังได้งานที่มีคุณภาพ ไม่ใช่สักแต่ทำไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้จักวางแผน ประการที่สอง การโหมทำงานโต้รุ่ง และนอนดึกตื่นสาย ทำลายความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เพราะสมองที่เบลอไม่มีทางคิดอะไรออก เรื่องนี้ confirm โดย เอเรียนา ฮัฟฟิงตัน คอลัมนิสต์ชื่อดังชาวอเมริกันเชื้อสายกรีก แห่งเว็บไซต์ Huffington Post ที่ได้รับการจัดอันดับจากนิตยสาร Forbes ให้เป็นหนึ่งในผู้หญิงทรงอิทธิพลที่สุดในวงการสื่อโลก ประการที่สาม การขยันทำงานตอนไฟลนก้น ทำให้อารมณ์เสียและสร้างและทำลายความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง ลองจัดสรรเวลาทำงานใหม่ โดยเตรียมงานไว้แต่เนิ่นๆ แล้วคุณจะไม่ต้องปรี๊ดแตกใส่ใครต่อใครให้เสียบรรยากาศ ประการที่สี่ ถ้าคุณเป็นเจ้านายคน ควรเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกน้อง โดยเฉพาะการบริหารจัดการเวลา คนที่ทำงานเป็นไม่จำเป็นต้องใช้เวลาอยู่ในออฟฟิศจนดึกดื่น เพื่อให้ได้ผลงานน้อยนิด ประการที่ห้า การขยันทำงานหามรุ่งหามค่ำ บั่นทอนสุขภาพให้ทรุดโทรม ตัวอย่างสุดช็อกเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว เมื่อสาวน้อยก๊อปปี้ไรเตอร์โฆษณาชาวอินโดนีเซีย มิต้า ดิแรน วัย ยี่สิบสี่ ปี หัวใจวาย ตายคาโต๊ะทำงาน หลังทำงานติดต่อ หลังทำงานหนักติดต่อกันเป็นเวลา สามสิบ ชั่วโมง โดยไม่ได้หยุดพัก ประการที่หก หยุดคิดสักนิด และจะรู้ว่างานส่วนใหญ่ที่บ้าทำตอนนี้ แทบจะไม่มีความสำคัญอะไรเลย มนุษย์เงินเดือนจำนวนมาก ก้มหน้าก้มตาทำงานซ้ำๆอยู่ในออฟฟิศวันละหลายชั่วโมง โดยไม่เคยถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มีประโยชน์กับชีวิตมากน้อยแค่ไหน ทำให้เราพัฒนาขึ้นหรือเปล่า และให้อะไรกับสังคมบ้าง ประการที่เจ็ด ครอบครัวต้องมาก่อน อย่าปล่อยให้ชีวิต อย่าปล่อยให้งานทำชีวิตพัง ความก้าวหน้าทางการงานอาจสำคัญสำหรับหลายๆคน แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว เทียบไม่ได้เลยกับการมีครอบครัวที่อบอุ่น ไม่เพราะไม่ว่ายามสุขหรือทุกข์ พวกเขาคือคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณจริงๆ บทความจากคุณราเมศ ธนวงศ์ศรีค่ะ สวัสดีค่ะ